Three, two, one. Crew Best Family Channel.
ไปครับ นี่ครับ ตีเส้นแนวต้านไว้แล้วหนึ่งเส้น แล้วก็มันมีแนวต้านอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็ตีเพิ่มไป นะครับนะมีไส้เทียนนะครับนะขึ้นไปเล่นทั้งสองเส้นเลยนะครับนะที่แนวต้าน ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปแล้วมี reject นะครับ ผมก็จะเข้าออเดอร์นะครับ นะตาม เทคนิค rejection เลยนะครับ มี reject ครับเข้าออเดอร์ ทีนี้เราก็มารอรุ้นผลกันนะครับ ไปครับ เหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ win ครับไม้นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะตอนนี้นะครับผมเห็น นะ แนวต้านด้านบนนะครับนะมีโดจินำทางลงมาไกลเลยนะครับนะแล้วก็มีแนวต้านอีกชั้นหนึ่งนะครับนะด้านล่าง ผมก็ตีเส้นไว้สองเส้น นะครับนะบวกกับเทรนเนี่ยตอนนี้เป็นขาลงนะครับนะเป็นขาลง ซึ่ง แท่งเทียนนะครับนะแท่งเทียนนะตอนนี้ก็ทำขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปชนที่แนวต้าน แล้วก็ไปทิ้งไส้เทียนไว้นะครับนะมาปิดตัวใต้แนวต้านทั้งสองเส้นที่ผมได้ตีไว้เลยนะแท่งที่ผมเข้าออเดอร์ออเดอร์ขึ้นไปนะครับนะมี reject นะผมก็กดเข้าออเดอร์ทันทีนะครับก็ทำให้ไม้นี้กำไรไปครับ
Thank you.